สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกีก็จะมา รีวิวนะคะ แล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่า ไม่ว่าคลิปอะไรที่กีทำมาทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่คลิปนี้นะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่างด้วยเนี่ย ก็ไม่ได้มาโปรโมทหรือว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรให้ใครแล้วได้เงินเลยนะคะ เพราะว่านี่ที่ทำเพราะว่าอยากแบบว่า แชร์ประสบการณ์ดีๆนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เพิ่งตื่นมาจริงๆเลย หัวฟูอยู่เลยนะคะ ไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้แปรงฟันเลย เพิ่งตื่นน้ำก็ยังไม่ได้อาบแบบจริงๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเชื่อว่านี่เป็นการ ทำในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะ นี่ก็ตื่นสายหน่อยเพราะว่าเนื่องจากเป็นวันหยุดนะคะ ก็เลย อาจจะแบบว่าตื่นค่อนข้างสายมากเลยทีเดียว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ตื่นเช้าขึ้นมาคือจะบอกว่า วันนี้เนี่ยจะมารีวิวนี่เลยเป็นกลูตากลูต้านะคะ เป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ มีด้วยกันสองตัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตื่นเนี่ยขอให้เราท้องว่างยังไม่ทานอะไรเนี่ยก็สามารถตื่นมาอาจบางคนอาจจะตื่นแต่เช้าเลยก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะตื่นสายเนี่ยแต่ขออย่าเพิ่งทานอะไรลงไปก็คือท้องว่างนั่นเองนะคะ แล้วก็มีด้วยกันสองรสชาตินะคะ อันนี้เป็น Apple Plus นะคะ และส่วนอันนี้นะคะคือ Berry Plus นั่นเองนะคะ ความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็น L-Carnitine ค่ะ Apple Plus นะคะ มันคล้ายๆกับอาหารเสริมเป็นกลูต้านั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของอันนี้เนี่ย เอาบอกก่อนนะคะว่ากล่องนึงเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ซองค่ะ ส่วนประกอบของอันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีผงแอปเปิล อิลูนิน L-Carnitine L-Tartrate นะคะ วิตามินซี โคเอนไซม์ คิว สิบ โครเมียมพีโคลิเนตนั่นเองนะคะ ส่วนปริมาณเนี่ยก็จะบอกอยู่ด้านหลังเรียบร้อยเลยนะคะ ว่าปริมาณเนี่ยมีเท่าไหร่บ้างของในแต่ละตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็มีใบรับรองมีอย.อะไรเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ปิดราคาก่อน จริงๆราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาข้างกล่องหลังกล่องนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เลย อันนี้มันเป็น ตาเวอรีน่านะคะ ของเวอรีน่าค่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านบนนะคะ ด้านล่าง ส่วนพูดถึงอีกอันก่อนดีกว่า อีกอันนี้นะคะจะเป็นแอลกูต้าเบอรี่พลัสค่ะ ของเวอรีน่าอีกเช่นกันนะคะ เป็นเครือเดียวกันเลย แต่ว่าอันนี้นะคะ ส่วนผสมเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีแตกต่างกันไปบ้างนะคะ อ่า อันนี้มีอิลูนิน hydrolyzed fish collagen แล้วก็ผงสตรอเบอรี่ ผงบลูเบอรี่ ผงราสเบอร์รี่นะคะ ผงแคนเบอรี่ แล้วก็แอลกลูตาไทโอน ผงทับทิม วิตามินซี โคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ แต่ว่าดูในรีวิวตามเน็ตเนี่ยเขาส่วนมากจะรีวิวอันนี้นะคะ แต่ว่ากีเลือกทานสอง สองตัวเลย เพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้มีแตร่มีบัตรลดนะคะของวัตสันนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้มาโปรโมทให้วัตสัน แต่อันนี้คือเราไปซื้อเองเลย นี่ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะคะ วัตสันนี่ก็ลดไปจาก สี่ร้อยสามสิบ นะ ไม่แน่ใจตอนนี้เหลือเพียง สามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็เลยรีบไปซื้อไว้เลย เดี๋ยวกะว่านี่จะไปซื้ออีกนะคะ แต่ว่าบัตรหนึ่งเนี่ย ใบหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อได้หนึ่งกล่องนะคะ ต้องอุดหนุนแน่ๆ เพราะว่าทานแล้วรู้สึกผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะ อ่ะ ความแตกต่างของสองอย่างนี้เนี่ย อันนี้จะช่วยแบบว่า ระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ เอ่อ ลดน้ำหนักด้วยนิด เอ่อ เหมือนแบบว่าเราพอเราขับถ่ายดีเนี่ย น้ำหนักหรืออะไรตัวเราเนี่ยมันก็จะแบบว่าดีขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความขาวใสนั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการทานอยู่แล้วทั้งสองตัวเนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่ยานะคะที่ทานไปแล้วอาทิตย์หนึ่งได้ผลหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลย โอเค เรามาดูข้างในก่อนเลยดีกว่านะคะ พอเปิดกล่องอันนี้จะเป็นตัวแอปเปิลนะคะ ซองด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้ข้างหลังนี้ก็จะบอกปริมาณเหมือนกัน แล้วก็จะบอกเอ่อ วิธีทานนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งซองเนี่ยสามารถชงได้กับน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะคะ ในปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็ดื่ม พอเราดื่มอันนี้ไปก็ดื่มน้ำตามหนึ่งแก้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ สามารถทานได้ก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนทุกวัน แต่กี้เนี่ยเลือกทานนี่ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ตัวเบอร์รี่เนี่ยก็จะเป็นซองสีชมพูแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเหมือนพวกเบอร์ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆเลยนะคะ ส่วนตัวกี่เนี่ยจะทานนะคะ อันนี้ตอนเช้าค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ทานก่อนนอนนะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้นมากๆเลย คือสองตัวนี้จริงๆอ่ะ มันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายอยู่แล้วนะคะ คือตอนแรกกี่ซื้อตัวนี้มาทานก่อน แล้วก็ตื่นมาก็ขับถ่ายเหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยจะชงสองชงสองตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เบนเนี่ยกินตัวนี้แล้วกี่กินตัวนี้นะ เดี๋ยวจะชงให้ดู เสร็จทีนี้ อ่ะ ปิดกล่องก่อน ก็สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยหาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวกีจะมา ทำขั้นตอนการชงแล้วก็รับประทานให้ดูเลย โอเคค่ะ เพื่อนๆเพื่อนๆก็เตรียมแก้วนะคะ มาจริงๆแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆทานคนเดียวเนี่ย ไม่ได้มารีวิวก็แก้วหนึ่งก็ได้ แก้วน้ำอะไรก็ได้นะคะ อันนี้พอดีกีมีอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้ <coughs> ก็เทน้ำลงไป คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรเนี่ย คือถ้าเกิดไม่มีที่ตวงหรืออะไรเงี้ย เราก็กะไม่ถูกใช่ปะคะ แต่นี้คือแบบกะกะเอาละกัน <laughs> ไม่รู้มากไปเปล่า อ่ะ อีกนิดนึงแล้วกัน <laughs> นี่มองไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ โอเค นะคะ ประมาณนี้ เสร็จทีนี้อ่ะ <coughs> เรามาลองชงตัวแอปเปิลก่อนเลย ค่ะ โอเค ชื่อ ผงก็เป็นผงสีออกขาวๆนะคะ กลิ่นก็เหมือนแบบแอปเปิลอะไรเปรี้ยวๆอย่างนี้เลย ก็คนค่ะ นี่ไม่ใช่มาทำการทดลองอะไรเลยนะคะ อ่า ก็คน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  คนแป๊บเดียวก็ง่ายแล้ว หรือใครมีขวดเชคอะไรนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน อ่า ทีนี้นะคะก็เป็น เบอร์รี่ อ่า นี่สีสัน ขอคน เย่ สีสวยไหมล่ะ นี่ คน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  จริงๆค่ะอยากทานตัวไหนตอนเช้าหรือตอนเย็นก็แล้วแต่เลย สีก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกีจะทานให้ดูหน่อย เฮ้ เริ่มจุก <laughs> อืม เหลือนิดนึงไม่เป็นไร ทานน้ำตาม อุ้ย ทานน้ำตามเข้าไปอีก นิดนึงนะคะ แก้วหนึ่งก็ได้ ถ้าใครไหว ที่ทานน้ำตามเข้าไป ขอคนนิดนึงนะ เพราะบางทีมันมีเศษผง เฮ้ เดี๋ยวทานต่อเรื่อยๆ เริ่มจุกค่ะ โอเค ก็ถือว่าวิธีทานก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ละเว้นไว้สักพักหนึ่งก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปทาน ระหว่างนี้ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ค่อยไปทานข้าวก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคงจะเป็นการรีวิวที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ไว้มี สาระอะไรดีๆเนี่ยก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ